อันนี้อนุสาวรีย์อะไรนะพลืม
พิทักษ์ไทย
พิทักษ์ไทย นะตั้งอยู่บนปราสาทตะควาย ตำบลบักได อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เด้อ นะวันนี้พระครูปลัดมานพสมาหิโตหรือวรรณวที ได้นำพา น้องพี่นักบุญ ชั้นแนวหน้านักศรัทธาชั้นนำเด้อ มาร่วมทำบุญให้แก่จิตวิญญาณทหารกล้าเนาะ นอกนั้นนอกจากบังสกุลแล้วจะมีเอ็มร้อยมีอะไรมอบให้ทหารหมดเลยเอ็มร้อยกาแฟอะไร คือเรามาด้วยใจจริงๆก็ขออนุโมทนาบุญทุกคนทุกท่านเด้อ คุณโยม คุณ กุ้งชัชดาวันอดุลบดุงศักดิ์ ที่โอนปัจจัยมาร่วม 1,000 บาทคุณอาริรัตน์ลับตัน จากออสเตรเลีย 3,000 บาท เจเก๊กเง็กเจเกียว 2,000 บาทจากบ้านกระโดนกับ 3,000 กว่าบาทด้วยกันบ้านกระโดน ตำบลไพศาล และบ้านและโยมเรนู 1,000 บาทแล้วก็มาร่วมกันอยู่หน้างานอีกเมื่อกี้ หลายบาทก็ถวายพระ นะตอนนี้ก็ใส่ซองไปแล้ว17 16 17ซองซองละ500ไปเท่าไหร่ นอกนั้นก็เป็นค่าน้ำมันรถท่านกลับเนาะมาไกลๆก็ ทำบุญร่วมกันเด้ออนุโมทนาขอให้โชคดีร่ำรวยเด้อวันนี้วันหวยออก <coughs> วันที่1 ตุลาคม ในนามพระครูปลัดมาขอบคุณขอบใจทุกกำลังใจใครที่ โอนปัจจัยมาร่วมคุณโยมสมศิลป์สุวรรณพงศ์ นะให้ดูบรรยากาศสดๆเด้อ นะนี่พระคุณเจ้า ก็ไม่ได้นิมนต์มอบหมายให้เจ้าธิการนัดท่านจัดการ ก็มีสายบุญพระครูปลัดบางรูปที่ว่างจากภารกิจ นะก็ได้มาร่วมกันอย่าง สมหน้าสมตามีรถมา เกือบ20 คันด้วยกันนะครับสายบุญพระครูปลัดมานพวรรณวทีสมัยโต นี่มาเพราะเราแท้ๆนะมาเพราะพระครูปลัดนี้ก็ นะอดีตจ่าสิบเอกเนาะ จ่าสิบเอก สิ รัชพลใช่ไหม จีนเก่ารูปนี้ประสานงานให้หมดเลย ประสานยังไปยังร้อยเอกอะไรนะเอก
คุณวุฒิ
เอกคุณวุฒิ
สวัสดิผล
สวัสดิผล
ผู้บังคับกองร้อย
ผู้บังคับกองร้อย
ทหารพรานที่สอง
ทหารพรานที่สอง นะครับวันนี้ก็เดินทางมาเป็นประธานด้วยเนาะ ใช่ไหม
ท่านเอาตัวแทน
ตัวแทนมาจุดธูปเทียนเดี๋ยวจะขึ้นไปบนปราสาทเนาะไปบังสกุลอยู่บางป่านี้เป็นที่ชั้นเพลก่อน ชั้นเพลแล้วจะมอบสิ่งของให้ พี่ทหารเขา นะครับนี่ท่านยงยุทธ <laughs> นี่จากสายตี16เยอะเลย 7-8 คันรถมั่งเนาะ สายตี16มาเยอะจริงๆนี่โอ้โหนี่เจ้าที่การนัดนี่ ไม่ดังเลยท่าน เอาได้ใช้ไมค์ไหม
อ้าวผมเครื่องเลยเมื่อกี้
เอา พอเปิดเลยเปิดเลย
แบตมันจะหมด
นะ
เหลืออีก2รูปใช่ไหมท่าน
เหลือ2รูปโยม เหลือบางเดินทางโยม ฮัลโหล ฮัลโหล2 3 4ฮัลโหล test ฮัลโหล ดี เรื่องเสียงก็ดังขาดๆนะ ขอบคุณเจ้าที่การนัดเด้อ โอ้นี่ของฝากพี่ทหารเขาโยมรั้วของชาติ ดีใจที่ไม่เสียชาติเกิด ได้ทำดีเพื่อเขา ไม่คาดฝันว่าชีวิตพระครูปลัด จะมีโอกาสวันนี้ ทำเพื่อทหารกล้า บนปราสาทตะควาย และอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ นะครับ กี่โมงแล้วท่านประกาศ เอาถ่ายรูปให้หน่อยนะถ่ายรูปผมหน่อยนิดนึง ตัวเองไม่ได้ถ่ายสักเม็ดเลย ผมต้องการต่อยอดนะเพื่อมีโอกาสได้ทำอีก ปีหน้าปีต่อไปเนาะ เพราะว่าเห็นให้สายบุญเห็นว่าเราทำจริงทำจัง สิ่งแรกที่คิดเห็นคือพี่ทหารรั้วของชาติ นะครับขอบพระคุณพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยความเคารพจากใจจริงๆไม่ใช่ภาระนะครับ ขอบคุณคุณนาย ขอบคุณคุณโยมใจดีเศรษฐีใจบุญทุกคนทุกท่านเลย ที่ให้ความสำคัญกับ รั้วของชาติ
เดี๋ยวถ้าผมทำวิดีโอเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเทคท่านเข้า
โอเคนะ แต่พยายามติดรูปผมมาเยอะหน่อยก็ได้เนาะ จะได้มี เอาเดี๋ยวปิดนี่ก่อน